สวัสดีครับผมพบกับกระผมช่องกบสายป่าคือเก่าเหมือนเดิมครับผมมื้อนี้ครับผม อยู่ท่ามกลางธรรมชาติดอกไม้ครับโคกหนองนามาไร่ทองครับพี่น้องครับอยู่ที่ตำบลบ้านบานครับอำเภอทบจังหวัดหนองคายครับ มาเยี่ยมชมอาจารย์เพิ่นครับเพิ่นเฮ็ด หนองนาโมเดลหรือว่าเกษตรพอเพียงนั่นเองครับเบื่อชีวิตจากการทำงานอยู่กรุงเทพ แล้วอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนอกครับพี่น้องครับ นี่ก็คือเป็นแบบ สวนโคกหนองนาโมเดลครับเป็นมีดอกไม้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปหาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของโคกหนองนาโมเดลว่าที่เพิ่นทำนี่เพิ่นจะได้หยังแน่แล้วก็เพื่อจะปลูกหยังไว้นะครับผมไปรับชมครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับผมัแนะนำนะครับ
บ
ผมอาจารย์ชื่อว่าจากไหนเนาะครับผม
ชื่ออาจารย์เวทครับ
ครับอาจารย์เวทอยู่ที่
อยู่ที่ตอนนี้ก็คือตำบลบ้านว่าน บ้านลำดวนตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
ครับผม ครับผมอาจารย์ครับ แล้วที่เข้ามาเฮ็ดเป็นโคกหนองนาโมเดลเนี่ยทำมาได้จักปีแล้วครับ
ปีนี้ก็ปีที่สอง 2 ปีกว่าๆ
2 ปีกว่า ทำแล้วได้อะไร
โอ้คันถามว่าได้อีหยังเนี่ย คำว่าได้ ของโคกหนองนาเนี่ยมันบ่แม่นเรื่องเงินบ่แม่นเรื่องทอง หลายคนส่วนใหญ่สิมาเฮ็ดอหย่างเนี่ยถามหาแต่เงินก่อน มีคนหลายคนมาถาม อ้าย เฮ็ดละ ได้อีหยังได้เดือนละเท่าใด พอค่าใช้จงใช้จ่ายบ่คนแต่ละคนเอาเงินเป็นที่ตั้ง ถ้าของอ้ายเนี่ยเอาเงินเป็นที่ตั้งก็คงบ่ได้มาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าชีวิตอ้ายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กรุงเทพ เป็นวิศวกรมีบริษัทเฮ็ดงานบริษัทมา จนมาเจอโควิด ก็เลยมีปัญหาเลยกลับมาอยู่บ้าน พาลูกมานำลูกกับปิดเทอม พอมาอยู่ก็เลยมีสวนเนี่ยก็เป็นที่10 กว่าไร่มรดกมูลแม่บ่มีผู้ใดเฮ็ด ให้เขาเจ้าเซาเฮ็ดนาเขาเจ้าเซาปลูกอ้อยปลูกมัน บัดนี้ก็เลยอยากมาเฮ็ด ก็เลยเริ่มมาอยู่พอมาอยู่ก็เลยเริ่ม ติดใจ แล้วก็เลยบ่กลับไปกรุงเทพอีกก็เลยตัดสินใจบอกตัวเองว่าสิอยู่นี่สิใช้ชีวิตอยู่นี่พอดีมา เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพอดีก็เลยได้เฮ็ดก็เลยได้อยู่เนี่ยนี่ก็เขาจะเข้าปีที่3ละมันถามว่าได้เฮ็ดหยังเนี่ยสิ่งที่ได้และงานอื่นบ่มีงานประจำอยู่กรุงเทพบ่มีคือความสุข
ครับ นี่ครับผม
ความสุขสุขใจสุขกายคืออย่างนี้เนี่ยแต่ละมื้อย่างเขามันเนี่ยแทบบ่อยากไปไสเลย
เนื้อที่ของเฮานี่ทั้งหมดจักไร่ครับ
ธรรมชาติ ทั้งหมด มี2แปลงของพี่สาวพร้อมลงกัน15ไร่ตัวนี้ก็จะปลูกสมุนไพรไว้ ก็จะมีหลักๆนี่จะปลูกกระเจียว
อันนี้คือ
นี่ปทุมมา
ปทุมมาใช่ไหมครับ
เป็นพันธุ์ปทุมมาหรือแดงชาโด
โอ้โห คือ
เจียว
อันนี้เป็นสมุนไพรเป็นยาได้ป่ะครับ หรือว่าเป็นแค่ดอกสวยงาม
ครับ เป็นสวยงามพวกนี้จะเป็นพันธุ์คือเป็นไม้ดอกไม้ประดับกินบ่ได้นะครับ
โอ้สวยงามครับ ครับผม
จะกินบ่ได้แต่ว่าจะเอาดอกไปประดับแจกันไปประดับพวงหรีดไปประดับอีหยังพวกนี้ครับ
อ๋อครับ อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นกระเจียวแดงครับ
กะเจียวแดง
กระเจียวแดงดอกมันจะเป็นสีแดงนี่นะ นี่คือกระเจียวแดง
ครับ
ครับที่นี่ก็จะมีกระเจียวป่ากระเจียวกินได้ไอ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งก็มี
ครับผมไปครับ
นะตรงนี้จะเป็น
ไปดูโซนอื่นครับคันนี้
กระเจียวปาน
เฮ้ยนี่ไง นี่เลย
นี่ว่านนกคุ้ม
ว่านนกคุ้มครับโอ้นี่ครับอยากได้มาโดนนะครับ โอ้โห
ได้มานี่บ่ผิดหวังอยู่นี่
อาจารย์ครับ สิ่งที่ผมตามหามานี่ มือนี่ผมจะได้ครอบครองครับอาจารย์
ได้
<laughs> นี่
คุณโตโชคดีได้ในมือนี่มาเนี่ย
โอ้โหในที่สุดครับพี่น้องครับนี่ผมบอกเลยครับว่าว่านนกคุ้มครับพี่น้องครับนี่คือว่านนกคุ้มครับที่ ผมอยากได้มาโหลดเลยนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ตัวนี้มีดอกด้วยครับพี่น้องครับ อุ้ย
เห็นเขาเจ้าว่าคันมันออกดอกนี่สิมีโชคเด้
นี่อาจารย์ผมจองต้นนี้ครับผม
ว่านนกคุ้ม
<laughs> แมนครับผม เนี่ยครับ
ว่านนกคุ้ม
เพราะว่านี่โหต้นดอกมี2ต้นครับ3ต้นครับ เนี่ยครับผมตามหามาโดดในที่สุดครับผมก็ได้มาเจอครับผมโอ้โห
แต่มันจะมี
เป็นบุญครับผม
อีกอันนึง อันนั้นเขาเรียกว่าทิพเนตรแต่สีจะคล้ายๆกัน
ครับ
บางคนบอกว่าอันนี้เป็นตัวเมียนั่นเป็นตัวผู้
อ๋อครับผมคนละสายพันธุ์
แต่จริงๆไม่ใช่อันนั้นคือชื่อมันคือว่านทิพเนตร
โอ้คนละอย่าง โอ้ครับผม
อันนี้เป็นว่านนกคุ้ม
คือตอนนี้ บอกเลยว่ามันยังบอ100%มาครับ
เพิ่งเฮ็ดกำลังเพิ่งเฮ็ดเพิ่งสร้าง
เพิ่งปรับปรุง
ถึงบอกประมาณสิ้นปีเนี่ยจะเปิดงาน วันดินโลก
ครับผม
ที่นี่เพราะช่วงนี้ก็กำลังจะจัดสถานที่จัดอีหยัง นี่
โอ้
ก็เป็นบัวดินพันธุ์หนึ่ง
ร่มดีขนาดเลย
เขาเอิ้นว่าเป็นพันธุ์ขุนแผนสะกดทัพ เป็นว่าน
เป็นว่าน
แผนสะกดทัพสะกดทัพ นี่ก็ปลูกตะไคร้
คือ เนื้อที่เท่ากับหลายอะไรอยู่แต่ว่าเขาจะแบ่งออกเป็นโซนเป็นโซนมาครับนี่
โซนเป็นโซนตรงนี้ก็เป็นพวกยางนาเนี่ย
โอ้ปีนานี่ได้กินเห็ดตัวครับเนี่ย
เครื่องเห็ดกลับมาเดี๋ยวกัดลงอันนี้ก็ที่ยางนา อันนี้จะเป็น ปลาไผ่
ต้องคนมักอีหลีเลยครับเนี่ยจังสีเฮ็ดได้ครับเนี่ย คือถ้าขั้นใจบ่รักนี่เพื่อจะเอามาแปลงเป็นให้หน้าเบิดดำหน้าเบิดด้วยครับแต่ว่าอันนี้คือจะแบ่ง
อันนี้
สารปันส่วนออกครับ
ตะกี้เป็นไฮนาบัดแถวนี้
ครับ
แต่นี่เขาเอาไฮนามาเฮ็ดเป็นอย่างอื่น
ครับ
คนอื่นเอาไปเฮ็ดเป็นไฮนา
บาดนี้
ถางป่าถางอย่างเฮ็ดเป็นไฮนา
ครับอาจารย์ครับ บาดนี้เจอคือจังคุณพ่อวิไสบ่ ว่าเป็นผีบ้าบ่ครับ
ของผมนี่ยังบ่เจอปานใด
ยังบ่ทันได้เคยได้ยิน
ยังบ่เจอเพราะว่า ผม มาจากกรุงเทพ มาคนท่านนี้ก็ยังบ่รู้จักผมเขาก็เห็นเขามีแต่ผู้ใดผู้ใดมาอยู่นี่ผู้ใดอีหยังเสียมีแต่คนขับรถผ่านไปมาเขาก็
ครับ
แนม
มาส่องเบิ่ง
เขาก็ซ้อมแต่เขาอาจจะไปคุยกันเว้ากันแต่
ว่าพี่ว่า
เขาบ่รู้เพราะว่า
อ๋อเขาบ่ได้ยินเนาะ
เขามาอยู่ตรงนี้เขายังบ่ได้รู้จักเพิ่นหลายแต่ก็มี
อ๋อครับผม
มีห้องหน้าอยู่นี่ก็รู้จักกันแต่กับชาวบ้าน
อันนี้คือไผ่หยังครับนี่
อันนี้ไผ่กิมซุงครับ
ไผ่กิมซุง ปลูกได้จักปีแล้วครับนี่ได้ซ้ำนี่ครับนี่
อันนี้ปีที่สองแล้วเนี่ย ปีที่สอง
อ๋อปีที่สอง
นอนกินตั้งหลายแล้วเนี่ย
อืม
เริ่มเรียกกินแรกแล้วเนาะ เนี่ยนอนนี่กำลังไง
ซ้ำนี่กินได้เล่นบ่ครับนี่
ตอนนี้กำลังพอดีกิน
โอ้ซ้ำนี่
ครับ
ซ้ำนั่นสองงอหัน
น่ะกำลังพอ้ดีกิน
โอ คืออัน ผมก็บ่เคยกินจักเทื่อไผ่กิมซุงนี่คือรสชาติมันเป็นจังไดครับ
ไผ่กิมซุงเนี่ย มันจะหวานมันบ่ขม
กินดิบได้บ่ครับ
บ่ได้แต่ว่าต้มน้ำเดียว
บ่ได้ต้องต้ม ต้มน้ำเดียว
ต้มน้ำเดียวก็กินได้ละเอามากินกับน้ำพริกกินกับหยังก็ได้เอาไปแกงไปหยังเสียเขาบ่ต้องไปต้มให้มันจืด
ครับ
ต้มก็ยังไผ่ทั่วไป
มันบ่ขม
อ๋อครับผม
ต้มน้ำเดียวลวกเนี่ย ต้มมากินกับไอ้น้ำจิ้มน้ำพริกอย่างไรเลย
ครับ นอกจากไผ่กิมซุงแล้ว มีอย่างอื่นอีกบ่ครับ
ไผ่ตอนนี้ก็จะมีไอ้ ตรงนั้นจะมีไผ่ดามขวานล่าสุดก็เอาไผ่เลี้ยงมา กำลังเพาะ
ครับผม
จะปลูกขยายพันธุ์ไผ่
ก็ถือว่า เราแค่สตาร์ท
แมน
ยังบ่เต็มที่
ตอนนี้ก็เริ่มต้นที่ไผ่กิมสูงกร
ครับแต่ว่าปีหน้านี่ก็บ่แน่
จะขยายแมนขยายก็คืออยากจะให้มีหลากหลายพันธุ์
ครับผม
ให้ไผ่มีหลากหลายพันธุ์เพราะว่ามันใส่ประโยชน์ได้หลายนอมันก็กินได้ทั้งกระลำมันเอามาใส่ประโยชน์เฮ็ดนั่นนู่นนี่ได้หลายอย่าง
อ๋อ
ร่มรื่น
ครับผม
สบาย
เนี่ยแค่เฮ็ดมาได้แค่ข้างหน้าเองเฮ็ดมาถึงนี่ นี่ก็ต้องทยอยตัดหญ้าตัวนี้จะเฮ็ดเป็นแปลงปลูกผักสวนครัวเนี่ย
โอ้บริเวณนี้เห็นบ่ครับนี่อันนี้คือที่ของเฮาเบิดเลยบ่ครับนี่
แมนครับ
ตื่นเช้ามานี่คือลุกขึ้นมาชื่นชมบรรยากาศ
แมนแหละลูกขึ้นมาย่างเลยเนี่ยโอ้ยบรรยากา
สูดอากาศ
ศดีมีความสุข
นี่
ย่างเบิ้ง
แต่ก็มี
ตรงนี้ก็เอาปลาบึก
ยืดออกไปจักหน่อยนึง
เอาปลาบึกมาปล่อยไว้
โอ้นี่ปล่อยยังครับนี่
ประมาณ30ตัวปลาบึก
อยู่นี่นี่30ตัวมาใส่ย่างบ่แล้วครับอาจารย์
บ่รู้คือกัน
<laughs>
อาจจะยังแน่บ่ยังแน่แต่บ่ใครเห็นมันขึ้นมา เพราะว่าบ่ใครได้มาให้อาหารมันบัดนี้ แต่ ปีนี้ก็มาอยู่มาหยังสิเบิ่ง
แสดงว่า คันเฮามาเที่ยวนานี่เฮาต้องหาแหมา
พอนี้มันก็ลึก
<laughs> เลิกบ่ครับนี่จักเม็ด
7 เมตร
ปลาตัว สาขนาดแค่เนี่ย7 เมตรน่ะ โอ้โห
เพราะว่าเน้นเก็บน้ำมันก็เลยต้องลึกจักหน่อย บริเวณขอบสระนี่ก็
อันนี้คืออันนี้ของไส้ไก่
นี่ของใส่ไก่เนี่ยเดี๋ยวจะเอาปลาดุกไปยังมาเลี้ยงแต่ว่าต้องเลี้ยงในกระชัง เพราะว่าตะกี้เอามาลงเนี่ย
ครับบ่
น้ำมันเนี่ยไหลไปด้วยออก
โอ้ออกเบิด
แต่กี้เลี้ยงในกระชังเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
โอ้โห
เลี้ยงกบแน่เลี้ยงปลาดุกแน่เลี้ยงนั่นแน่
นี่แหละครับพี่น้องครับนี่คือ
กินง่าย
ความสุข
เก็บง่าย
ที่แบบบ่มีวันเบิดครับพี่น้องครับกอบโกยใส่ไปเรื่อยๆครับ ก็คือโคกหนองนาโมเดลครับของอาจารย์
เวทครับ
เวทครับ อยู่ที่บ้านๆครับถ้าอยากมาเยี่ยมชมก็มาได้นะครับเอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ กบสายป่ากับทีมงานแล้วก็อาจารย์เวทลาพี่ลาน้องไปสักก่อนเดี๋ยวปีหน้า มาเบิ่งกันไหมว่าที่นี่จะเปลี่ยนแปลงได้หลายสำไหนสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดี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 ครับ
หลังจากที่เขาทัวร์เรียบร้อยแล้ว อาจารย์แล้วก็ที่มอบหวานนกคุมไห่ด้วยครับวันนี้ คือสิ่งที่ตามหามาอยากได้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม บอกเอาเบาแสงนี่เพิ่นยังไม่ให้มอบให้เอาไปซื้อได้บ่ได้เนี่ย
มอบ
<laughs> นี่ครับผมเบาแสงก็ได้ครับผมโอ้ยแจ๋ครับ